มีดหมอที่พระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมร่วมปลุกเสกกับ9เกจิ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เกี่ยวเรื่องเครื่องรางของขลัง บางคนมีอาการกินอาหารไม่ได้ ตกดึกตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมานั่งโดยไม่ทราบสาเหตุ อาจจะเชื่อว่าเกี่ยวคุณไสย นี่คือบรรยากาศสมเด็จธงชัย เป็นประธานในพิธีจุดเทียนประพรมน้ำมนต์และนั่งอธิษฐานจิตด้วย มีพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม พระอาจารย์อดิเรก วัดหนองทราย จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมอธิษฐานจิตนะครับ ร่วมกับเกจิ มีหลวงพ่อชำนาญ อันนี้หลวงพ่อสะอาด เจ้าตำรับมีดอยู่แล้ว หลวงพ่ออ่างนะครับ แล้วก็พระเกจิ อีก 9 รูปทำการอธิษฐานจิต สำหรับใครที่สนใจนะครับ รับประกันของแท้นะครับ พระอาจารย์อ๊อดร่วมปลุกเสกกับ9เกจินะครับ มีดนะครับ สนใจก็จิ้มตะกร้า หรือไม่ก็ทักมาคุยได้